แล้วเราสามารถเอามาใช้ในพวกแว่น goggle ได้นะครับ แบบบินแบบ cinematic มันบินได้นะครับ มันมันไม่ใช่จะบินไม่ได้เลยนะ
ไปที่ Custom Mode นะครับ ไปที่โหมด Manual นะครับ ใครเป็นสปอร์ตอยู่ก็ให้กดไปที่ Manual นะครับ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น roll นะครับ roll roll ก็คือการหมุนแบบนี้เนาะ เป็นแกนหมุนก็คือเป็นแกน roll นะครับ ก็คือการเอียงแบบนี้เนาะ roll เนี่ย roll เห็นไหม มันก็จะเอียงไปเอียงมานะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบพวกแบบ ซี เอ็น เอส ธรรมดาเห็นไหมนี่อันนี้คือ roll ครับ roll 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 ในการเล่นโหมด M นะครับ นี่บินนะก็คือเราต้องหัดบินต่ำๆก่อนนะครับ เราไปหัดบินสูงๆ มันจะไม่ได้อะไรนะครับ ต้องบินต่ำๆนะ ฝึกในการควบคุมนะ ควบคุมลำนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาบิน M Mode กันนะครับ สาธิตในการบิน M Mode เจ้า DJI NEO นะครับ แต่ว่าลำนี้ผมได้เปลี่ยนมอเตอร์มาครับ แต่หลักการบินก็เหมือนกันนะครับสำหรับ M Mode นะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องหาพื้นที่กว้างๆนะครับในการฝึกบินเนาะ เผื่ออาจจะตกอะไรอย่างนี้จะได้หาเก็บง่ายสักหน่อย <laughs> ลมก็ลมก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าก็ส่งผลในการบินไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ เพราะลมค่อนข้างที่จะเบา บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตอนนี้ผมมาเช้าๆเลยนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะ สิ่งแรกที่จำเป็นสำหรับการบิน M ก็คือแว่น Goggle สาม หรือว่า เอ็น สาม ก็ได้นะครับ และพระเอกของเราก็คือนี่เลยครับ DJI Controller เอฟ พี พี สาม เนาะ DJI Controller สาม มา <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้ครับ รีโมทเจ้าตัวนี้ครับที่จะทำการบิน M Mode นะเห็นไหม มันจะมีโหมด M เข้ามาเนี่ย เราก็แค่ปรับไปที่โหมด M นะครับ มันก็จะบินโหมด M ได้แล้ว และพระเอกของเราต่อมาก็คือ DJI NEO นะฮะ ตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนมอเตอร์มาเนาะ แต่ว่าหลักการบินเหมือนกันหมดครับ M Mode นะว่าจะต้องบินยังไงเนาะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะบินยังไงบ้างระหว่าง M Mode จะทำยังไงเนาะ ต่อมาแล้วผมก็จะมาสาธิตก่อนนะว่าโหมด N โหมด S แล้วก็ M Mode เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ การบังคับมันเหมือนกันไหม ซึ่งการบังคับของ M Mode เนี่ยมันจะต่างกับ เอ็น เอส อย่างมากนะครับ เอ็น เอส ก็คือจะใช้วิธีการ เอ ไอ เข้ามาคุมนะครับในเรื่องของความเร็วเนาะ ส่วน M Mode ก็จะเป็นแกนแต่ละแกนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับคันเร่งนะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายในคลิปนะครับ
ก็ปรับตัวนี้เป็น สี่ต่อสาม ปรับตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อันนี้ก็จะปิดอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะทำการเริ่มอัดนะครับในแต่ละส่วนเนาะ โอเคครับ แล้วก็เริ่มบินครับ โหมด ซี เอ็น เอส ก็เหมือนเดิมครับ มันจะบินปกตินะครับ มันก็จะบินแบบเนิบๆ เก็บวิวชมบรรยากาศไปนะครับ นี่มันก็จะบังคับแบบนี้เนาะ แล้วถ้ายิ่งเราแบบสามารถทำเป็น สี่ต่อสาม ครับ เราสามารถไปปรับพวก กันสั่นได้นะครับ ให้มันล็อกกันสั่นอย่างเงี้ย ล็อกพื้นผิวแบบพวก Horizon Lock ก็ทำได้นะครับ ถ้าเราเอาไปลง Gyroflow นะ นี่ครับ มันก็จะบินประมาณนี้นะครับเนี่ย บินแบบนี้ฮะ บินแบบปกติครับ เหมือนรีโมทพวกธรรมดาเลยครับ แต่แค่ในมุมมอง เอฟ พี พี ครับ มันจะมีการเอียงของลำเข้ามาช่วยเนาะ เพื่อดูว่าอาการลำมันเป็นยังไงนะ อ่า มันก็จะปกติครับ คันเร่งก็ปกติครับ ซ้ายเนี่ย ไปซ้ายอ่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะ นี่นะ เราหันซ้าย หันขวานะครับ เดินหน้าก็เดินหน้าครับ ถอยหลังก็ถอยหลังนะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บ อันนี้ก็ลงมาข้างล่างครับ อันนี้ก็ขึ้นข้างบนนะ แบบปกติเลย อ่า เดี๋ยวลมก็มีอยู่นิดนึงนะ เริ่ม เริ่มพัดมาจากข้างหลังแล้ว ผมรู้สึกได้เลย ต่อไปครับจะเป็นโหมด S กดปรับไปโหมด S นะ โหมด S ก็จะไวขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วเราสามารถไปตั้งค่าโหมด S ว่าจะไวได้แค่ไหนนะ สูงสุดผมเดาประมาณ อ่า สูงสุดผมว่าประมาณสัก สามสิบ กว่าๆนะ ผมก็จำไม่ได้เนาะ นี่ก็จะไวประมาณนี้นะ ก็จะไวขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> ไม่ได้มากอะไรนะครับ อ่ะ กดเร่งให้ดูเลยครับ ประมาณ ยี่สิบหก นะ ผมตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า เนี่ยแหละ ก็เหมือนกันครับ เหมือนการควบคุมแบบโหมด N โหมด S ธรรมดาครับ เหมือนพวกรีโมท จี พี เอส ธรรมดาเนาะ มุมกล้องก็สามารถปรับลงได้นะครับ อืม ในการที่ใครจะบิน cinematic ก็สามารถกลับปรับมาโหมดพวกนี้ได้เหมือนเดิมนะ แล้วเราสามารถเอามาใช้ในพวกแว่น goggle ได้นะครับ แบบบินแบบ cinematic มันบินได้นะครับ มัน มันไม่ใช่จะบินไม่ได้เลยนะ นี่ cinematic นะ ก็นี่หันมุมกล้องปุ๊บ นี่มีผาดโผนนิดนึงนะ <laughs> โอเค โอเค ผมยังไม่ค่อยชินกับรีโมทเท่าไหร่นะในการบินแบบนี้เนาะ ปกติจะบินแบบพวก อ่า นี่ฟืบ อ่า มันก็บินได้นะฮะแบบนี้ โอเค เออ แล้วก็บินออกไปเลย ชึบ แผนกล้องมาข้างล่างหน่อย ค่อนข้างจะแผนช้านิดหนึ่งเนาะ <laughs> โอเค มันก็บินได้นะครับ บินได้นะแบบ cinematic เนาะ อ้าว ทำไมไม่บินเข้าไป ชึบ การบังคับมันก็จะนิดนึงนะ <laughs> มือนึงครับ คุมกล้อง คุมกล้องนะฮะ ปรับได้หมดนะแบบนี้ นี่ บินแบบไหลๆนี่ ระยะการบินของผมเปลี่ยนมอเตอร์มาก็อาจจะหมดไวหน่อยครับ ที่ผมบอกนะว่า ทำไมถึงต้องเปลี่ยนมอเตอร์และ คนไหนที่ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ถ้าคนเปลี่ยนมอเตอร์มาครับ มันก็จะเปลืองแบตนะในการบินแบบปกตินะ อ่า อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับโหมด N โหมด S นะครับ โอเค แบตยังเหลือสี่ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เหลือ สามสิบ แล้ว ต่อไปครับเป็นโหมด M นะครับ โหมด M
สำหรับการตั้งค่านะครับ อันนี้ผมมาถ่ายทีหลังนะ ก็ให้ไป safety ครับ ปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใครจะตั้งไปเท่าไหร่ก็ได้ครับ พวก Return to Home อะไรพวกนี้นะ Advanced นะ ก็เป็น Return to Home แบบนี้นะครับ ส่วน Emergency การหยุดใบพัด อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะตั้งแบบไหน แต่ผมไม่ได้ตั้งหยุดไว้ เสร็จแล้วไปที่ Control นะครับ ตัว Control นะ ไปที่ Remote นะฮะ ก็ให้ปรับตามนี้นะครับ ไปที่คือ Custom Mode นะครับ ไปที่โหมด Manual นะครับ ใครเป็น Sport อยู่ก็ให้กดไปที่ Manual นะครับ แล้วก็ปุ่ม ซี สอง ครับ ซี สอง ก็จะอยู่บริเวณทางทางขวามือนะ ก็จะมีกลางบนแล้วก็ล่างนะครับ ล่างผมเป็น Start Motor นะครับ แล้วก็กลางก็จะเป็น Stop Motor ก็คือหยุดมอเตอร์ ทั้งกลางแล้วก็บนผมจะเป็นหยุดมอเตอร์ อ่า Start Motor ก็จะเป็นข้างล่างนะครับ ซี หนึ่ง ก็จะเป็นพวกการส่งสัญญาณนะครับ เวลาโดรนหายอะไรอย่างนี้ อ่า Stick Mode ก็ใช้เป็นโหมดสองนะครับผมผม แกน Expo นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทีหลังนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะปรับประมาณไหนเนาะของผมก็จะอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นโหมดช้าๆนะครับ นี่ครับบางคนนะครับยังเป็นโหมด M Altitude Limit อยู่ครับ ให้ปรับไปให้ปิดไปนะครับ ปรับมุมกล้องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พวกคาเมล่าแล้วพวกนี้ก็เซตค่าไป
อ่าโอเค เรามาพูดของโหมด M กันบ้างนะครับ โหมด M มันเล่นกันยังไงเนาะ นี่โหมด M นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปประมาณนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวคนงง อ่า ตรงไหน อ่า ตรงนี้ก็ได้ โหมด M นะครับ กดนี่ปุ่มมานี่ ไปที่สวิตช์ไปที่โหมด M นะครับ เลื่อนคัน คันเร่งไปที่สูงๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะปรับมุมกล้องนะ บางทีเดี๋ยวมันเข้าให้เลยแล้วจะชิบหายเอานะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียการควบคุมเอา อ่า ประมาณสักตั้งไว้ที่ อ่า สิบสาม สิบสาม อ่า สิบสี่ ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ แป๊บหนึ่งผมขอจัดแว่นก่อน โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการบังคับของโหมด M นะครับ เห็นไหมฮะ การบังคับมันจะแตกต่างกันมากเลยนะ โอเค โอเคดิ อ่า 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 สั่นนิดนึง สั่นนิดนึง นี่ การบังคับจะต่างกันมากเลยฮะ อ่า โฮเวอร์ก่อน มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะ มันจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเหมือนพวกโหมด เอ็น เอส ธรรมดานะ ถ้ามีลมมาเกี่ยวข้องก็จะมีเนาะ อ่ะ มาพูดถึง อ่า การเอียงลำกันก่อน เรามีลมมือ มันมีลม อ่า โอเค นิ่งๆไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ อ่า การเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวมันก็จะเลี้ยวแบบ ถ้าอยู่นิ่งก็จะเลี้ยวแบบปกตินะฮะ เนี่ย เห็นไหม ซ้าย ขวานะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ใช่การเลี้ยว มันเป็นการหมุนครับ การหมุนลำไปทางขวาครับ ทางซ้ายเนาะ และถ้าหมุนแบบแกนนี้ก็จะมีกับเอียงกันบ้างนะ เห็นไหม เอียงมีเอียงขวาเล็กน้อยนะ โอเค มาเริ่มขับกันเลยดีกว่า การเล่นโหมด M นะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ฝึกซิมมานะ ก็ให้บินประมาณนี้ก่อน ก็ไม่ต้องสูงมากนะ บินประมาณนี้ครับ เห็นไหม การเอียงหลังปุ๊บ เอียงไปทาง ถ้ากดเอียงขวา มันก็จะเอียงขวานะครับ โอเค เห็นไหม เอียงซ้ายปุ๊บ มันก็จะเอียงไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ การบังคับมันจะแตกต่างกันมากนะครับ เอียงซ้ายนะ ถ้าไปข้างหน้าก็แค่ดันไปข้างหน้า มันก็จะเอียง มันก็จะดันลำแบบพลิกไปข้างหน้าครับ พลิกหลังก็แบบนี้ครับ มันก็จะบินไปข้างหลังนะ มันจะใช้แกนเป็นหลักนะ ในการเล่นโหมด M เนาะ จะเรียกว่าแกน pitch แกน Y แกน yaw นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น roll นะครับ roll roll ก็คือการหมุนแบบนี้เนาะ เป็นแกนหมุนก็คือเป็นแกน roll นะครับ ก็คือการเอียงแบบนี้เนาะ roll เนี่ย roll เห็นไหม มันก็จะเอียงไปเอียงมานะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบพวกแบบ ซี เอ็น เอส ธรรมดาเห็นไหมนี่ อันนี้คือ roll ครับ roll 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 yaw ก็นี่ yaw ครับ yaw ก็จะเป็นแบบนี้ yaw เป็นการแบบหมุนลำนะครับ หมุนลำ มันก็จะไม่ได้หมุนตรงแบบ หมุนตรงเป๊ะๆเลยนะ เพราะว่าถ้าจะหมุนตรงนี่เราก็ต้องช่วยนะ บางทีเราก็ต้องใช้แกน อ่า แกน แกน roll ช่วยนะ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยเนาะ โอเค ในการบังคับนะ อ่า เริ่มมีลมแล้ว เนี่ย ฟืบ นี่ เป็นการกลับลำก็ต้องช่วยนิดนึงนะฮะ ในการเล่นโหมด M นะครับ นี่ บินนะฮะ ก็คือเราต้องหัดบินต่ำๆก่อนนะครับ เราไปหัดบินสูงๆ มันจะไม่ได้อะไรนะครับ ต้องบินต่ำๆนะ ฝึกในการควบคุมนะ ควบคุมลำนะครับ ให้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ระนาบเดียวกันนะ หรือว่าระดับความสูงเดียวกันเนาะ ไอ้พวกท่าทางนี่ก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ เสน่ห์ของโหมด M ก็คือการบินต่ำๆนี่แหละฮะ มันจะช่วยฝึกทักษะการควบคุมของเรานะครับ เห็นไหม ฟืบ ข้อดีของโหมด M นะครับ ก็คือเราสามารถทำได้อย่างใจนึกนะฮะ ก็คือมันจะไปทางไหนเราก็ควบคุมตามที่เราอยากที่จะไปนะฮะ แบบไหนก็ได้นะครับ บินได้หมด ไอ้เริ่มมีนกมาแล้วนะฮะ โอเค ถ้าเราจะลอดช่องไม้แล้วก็เบานิดหนึ่งนะฮะ การเบานะครับก็เหมือนกับการเบรก การเบรกทำยังไงนี่ ตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขึ้นลงฟืบนี่ แล้วก็ลดคันเร่งครับ แล้วก็เชิดหน้าขึ้นแบบนี้เนาะ เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปไกลๆก่อน อ่า ไหลมาฟืบ นี่เจอต้นไม้แล้ว เห็นต้นไม้แล้วก็จะเบรกก็นี่ฟืบเชิดหน้าขึ้นเบาคันเร่งมันก็จะเบรกให้แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ การบินโหมด M การบังคับมันจะต่างกันมากเลย อืม อยากเข้ามุด อยากเข้าช่องแคบนี่ก็เล่าเข้าไปอย่างนี้ ฟืบนี่ เห็นไหมครับ มันต้องบินต่ำๆก่อนถึงมันจะสนุกนะฮะ โหมด M อืม อันนี้ก็เริ่มไวขึ้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็เริ่มเก่งแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าต้องยื่นมือมาตรงกล้อง ไม่ได้เอาสายสะพายมาด้วย เห็นไหม ชืบนี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ โหมด M ปึ๊บ ข้อดีของการเปลี่ยนมอเตอร์ครับ มันจะบินง่ายมากนะ นี่ดิ่งมางี้ปุ๊บแล้วก็ roll พลิกเนาะ กลับมาสามารถกลับมาได้นะฮะ อ่า ก็บินต่ำๆบินนะ พยายามฝึกบินต่ำๆก่อนนะ ใครจะบินโหมด M เนาะ ฝึกบินต่ำๆเข้าไว้นะฮะ ไม่ต้องสูงมากนะ ประมาณเมตรสองเมตรก็ได้ ก็คำนึงถึงความปลอดภัย ผมก็ไม่ได้บินเก่งอะไรมากนะ ก็เพิ่งที่จะฝึกประมาณสักสองเดือนกว่านะครับ สำหรับโหมด M เนาะ <laughs> ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะฮะ อันนี้ฝึกก็ที่ อันนี้ที่ผมฝึกเพราะผมจะเตรียมไปลำประกอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่เพราะงบยังไม่มีนะ <laughs> อ่า ก็จะบินแบบนี้ครับ บินต่ำๆนะฮะ แล้วก็จำตำแหน่งไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นใน Goggle มันจะมีตำแหน่งบอกอยู่แล้วว่าเราตกตรงไหนเนาะ เผื่อตกนะ <laughs> บางที human error นะฮะ อาจจะตกก็ได้นะครับ เนี่ยบินต่ำๆไหมครับแบบนี้เฟี้ยวเฉียวชนนิดนึงเนาะ เนี่ยเฉียวไปเฉียวมาโฉบซ้ายโฉบขวา อืม ฟืบ ฟืบ พอเจอช่องก็เล่นสักหน่อยฮะ มีลมนิดนึง เข้าช่องลอดออกไปนะ แมว มันก็จะบินอยู่แบบนี้เนาะ <laughs> บินไปบินมานะ เหมือนจะมีลมนิดนึงแล้ว อ่ะ โอเค มาพูดถึงการเล่นท่ากันก่อนนะ หลายคนถามว่ามันเล่นท่าแบบไหนเนาะ นี่การเล่นท่านะ อาจจะเล่นแบบต่ำๆก็ได้ ลงมาต่ำๆปุ๊บ เอาอยากกระ flip แล้วก็ดันคันเร่งเข้ามาสุดปุ๊บ แล้วก็ flip ลงมาแบบนี้นะ โอเค ผม flip เกินไปหน่อย <laughs> เพื่อที่จะให้เห็นชัดๆนะครับว่ามัน flip ยังไงเนาะ ผมก็เลยต้องทำแบบค้างไว้นะ อ่ะ ดูอีกทีนี้ครับ ดันคันเร่งไปสุดปุ๊บ แล้วก็ flip นี่เห็นไหม มันก็จะ flip แบบนี้นะฮะ ถ้าจะ flip สวยๆนะครับ มันต้องหาจังหวะนิดนึงนะสำหรับลำ ลำแต่ละลำก็จะไม่เหมือนกันนะ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ก็จะต้องหาตำละ เอ้ย จังหวะแบบนี้นะ <laughs> ในการ flip เนาะ roll เหมือนกันนะ ขึ้นปุ๊บ roll ปุ๊บ เราจะเบาคันเร่งครับ ถ้าเราเร่งคันเร่งมากครับ มันจะมั่วนะ ก็คือมันจะไปไวครับ อ่ะ backflip รอบนึงปุ๊บ นี่เห็นไหม backflip เราก็ต้องหาจังหวะในการ flip นะครับ อันนี้ผมจะ front flip เหนือต้นไม้นะครับ ก็ดันคันเร่งมาอย่างนี้เลย ปุ๊บ ปุ๊บ นี่อ่ะ front flip แบบนี้นะ อืม แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้ครับ ก็อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ลำของเรานะครับ เพราะว่าบางทีครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมอเตอร์มา มันก็จะทำได้ในบางส่วนเนาะ อ่ะ มุมกล้องของ Neo ก็จะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนาะ แล้วก็แบตก็จะหมด เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตซะก่อนนะครับ เริ่มเก่งๆแล้ว ผมเริ่มเมื่อยแล้ว ดูสิ <laughs>
<laughs> ดูท่าดูท่า อ่าโอเคปรับเป็นโหมด N S โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนแบตสักหน่อยฮะ โอเค ผมก็มีเวลาไม่มากครับ ต่อไปจะเป็นการบินในโหมด M ครับ ผมก็จะขึ้นแบบโหมด M ให้ดูเลย แต่ว่าการขึ้นโหมด M เราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ ถึงจะบินขึ้นได้เนาะ นี่ก็ปรับมุมกล้องให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมุมกล้องสักประมาณ สิบสาม กว่าๆนะฮะ การบินก็ตอนนี้แบตเหลือครึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการบินนะครับผม ผมก็จะทำงี้นะ ดันปุ่มมาข้างล่างครับ แล้วก็กด สตาร์ทมอเตอร์ปุ่มล่างครับ แล้วก็บินขึ้นไปเลยแบบนี้ฮะ <laughs> เพราะว่าการเปลี่ยนมอเตอร์ของผมมันไวมากๆฮะ <laughs> มันเลยต้องบินขึ้นไปเลยนะ อ่า ท่าอะไรก็เป็น front flip นะครับ เนี่ยเราค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ แล้วก็บินต่อไปนะ เหมือนจะมีลมเล็กน้อยฮะ อ่า ไม่เป็นไรเนาะ แบตก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ ฟิว ย้อนกลับมาหน่อย แป๊บนึงนะฮะ ผมไม่ถนัด เพราะว่าต้องเอียง <laughs> เอียงตัวไปข้างหน้าเนาะ นี่ นี่ แวบ ถอยหลัง ขึ้นบนนะ ฟึบ front flip อีกรอบหนึ่งค้างไว้ ฟึบ แล้วก็กลับมาที่เดิมฮะ บินไปฮะ อ้าว ลงต่ำสักหน่อย เจอต้นไม้มุมนี้สวย ขึ้นไป backflip นะฮะ อันนี้ backflip แบบเร็วๆเนาะ ปึ๊บ บินชมวิวครับข้างล่างเนาะ สมมุติเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นทะเลปุ๊บ อ่า front flip ค้างไว้นิดนึงฮะ แล้วก็บินกลับเนาะ อือ ตรงนี้ก็ roll นิดนึง เพิ่มความสนุกนะ แล้วก็เอียงหลบก่อน เออ เจอภูเขาแล้ว ตรงนี้สวยฟึบ อ่า front flip อ่า back flip พูดผิดเนาะ อ่า แล้วก็วนกลับมา เล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ย เอาเจอต้นไม้อยากจะเล่น เอา roll สักหน่อยนึง ตามด้วย backflip อีกรอบหนึ่งฮะ เข้าใต้ช่องต้นไม้นะ รอดไหม โอเค รอดอยู่นะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ power loop กว้างๆเลย ฟู่ โอ้ย ยังไม่รอดเนาะ อ่ะ โอเค ยังไม่รอด ยังไม่รอด เอาใหม่นะ power loop ต้นไม้ต้องยาวสักหน่อยนะ power loop ฮะ ต้นไม้ ไปเลย ฟูปึ้ม พอได้ที่แล้วก็กลับมาที่เดิมนะ มีเสียอาการเล็กน้อยนะ เพราะว่าไปไวมาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะ power loop นะ ถ้าจะให้สวยมันต้องทำที่โล่งๆนะ ปึ๊บ ขึ้นไปสูงๆ แบตก็จะหมดแล้ว ปึ้ง power loop เมียว กลับมาแบบนี้ โอ้ มีเสียอาการเล็กน้อยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ มันก็ยังมีเสียอาการนะ เพราะว่าตอนนี้ลมมันค่อนข้างที่จะมีนะ <laughs> ถ้าลมไม่มีมันก็จะไม่ค่อยเสียอาการสักเท่าไหร่ ทำไม power loop ฟึบ บินเข้ามานี่ได้แล้ว โอเค กลับมา แบตเหลือนิดนึงอีกแล้ว บินนะ ใช้ความเร็วก็ค่อนข้างที่จะ สามสิบ เล็กน้อยนะ อ่า บินผาดโผนนะ แถวนี้นิดนึงเนาะ บินปึ๊บเดียวนะ ลมมีแล้ว ลมมีแล้ว อืม อาจจะมีอาการเสียเล็กน้อยนะครับ ปึ้ม โอเค สวยงาม
แบตเหลือน้อยอีกแล้ว ท่าสุดท้ายนะครับ ฟืบ ดันคันเร่งฟูมค้างไว้ roll อ่า ขึ้นไปปุ๊บ ไม่ใช่ roll ครับ backflip ปึ้ม ค้างไว้ roll อ้าว กดผิด โอเค เอาใหม่ เอาใหม่นะ เมื่อกี้เหมือนจะมีลมเล็กน้อยเนาะ ขึ้นมาปุ๊บ front flip roll ดิ่งลงมา สวยงาม โอเค ผมจะไม่ roll มาก เล่นท่ามากนะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว แล้วก็ลมก็หมดแล้วด้วย อ่ะ ไม่ใช่ลมหมด <laughs> มันมีลมแล้วด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ สนุกสนุกนะ <laughs> ที่มันหมดเร็วผมไม่ได้ชาร์จมานะแบต โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ โหมด M backflip อีกรอบหนึ่ง โอเค <laughs> อึ๊บ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบเนาะ อ่ะ โอเค สมควรแก่เวลา ตึ๊ด โหมด M อ่ะ โหมด N จึ๊ด อ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะ ฝั่งนี้ไหม <laughs>
โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการบินเจ้า DJI NEO เนาะคร่าวๆนะครับ บินแบบคร่าวๆนะครับ <laughs> การบินเล่น M Mode นะครับ ก็คือเราจะต้องหาพื้นที่ฝึก อ่า พื้นที่ฝึกกว้างๆก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่จะเล่นท่าก็ระมัดระวังนะ เพราะว่ามอเตอร์ปกติอ่ะมันจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ถึงจะเปลี่ยนมอเตอร์มาครับ แต่ก็จะมีอาการเสียอาการนิดเล็กเล็กน้อยได้ แต่ว่าก็ยังพอควบคุมได้อยู่นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ค่อนข้างที่จะดีนะ ถึงจะเสียอาการแต่ก็จะมีช่วงช่วงระยะห่างในการควบคุมนะ การเสียอาการของอ่ามอมอมอเตอร์ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ย ถ้ามีลมนะครับ การเล่นทงเล่นท่าอ่ะ มันจะเสียอาการเพราะว่าอะไร ลมมันพัดเจ้าโดรนไปนะฮะ พอลมพัดโดรนไปปุ๊บมันก็จะเสียอาการเล็กน้อยนะ แต่ว่าเราก็อยู่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้นะครับ ไม่เหมือนมอเตอร์ธรรมดาเนาะ ก็ระมัดระวังนะครับ อย่าไปพึ่งเล่นท่านะ การเล่นโหมด M ก็คือจะต้องฝึกพื้นฐานก่อนในการบินต่ำๆฝึกในการทักษะในพวกการหลบหลีกอะไรอย่างงี้นะฮะ เผื่อเราเสียอาการมาอย่างเงี้ยเราจะควบคุมไม่ค่อยได้นะ อาจจะชนแล้วก็เกิดความเสียหายได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไอ้เจ้ารีโมทเนี่ย ไปหาซื้อได้นะครับ <laughs> ผมแนะนำเลย ถ้าใครมีแว่นแล้วอ่ะ ผมแนะนำให้ไปซื้อเพิ่มนะครับรีโมท แล้วก็ขาย motion ทิ้งไปเลย แล้วคุณจะหลงรักไอ้เจ้ารีโมทตัวนี้ไปเลยอะ <laughs> โอเค ก็หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดหรือว่าคอมเมนต์ อ่ะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่เพียงพอเนาะ ผมก็รับฟังหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เจอกัน บ๊ายบาย อุ๊ย